หลอดวันนี้ทำอะไรทานคะ
ย่างผึ้งค่ะ ย่างรังผึ้งค่ะ
ไหนคะ กินกินยัง
ผึ้งอ่อนนะคะ
กินยังไงอะคะพี่หลอด
ย่างแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปจิ้มกินกับน้ำผึ้งน้ำหวานของเขา ก็จะมีรสชาติมันๆนะคะ
อ้าว ไม่ได้มีรสชาติผึ้งเหรอคะ มีรสชาติเป็นมันเหรอคะ
มันค่ะมันเหมือนน้ำนมเลยค่ะอันนี้สุกแล้วนะคะ
เหรอคะ
อ่ะสรุปย่างรังอะไรวะเนี่ย
สรุปย่างรังมันเหรอคะ หรือว่า
รังผึ้งค่ะ
อ๋อรังผึ้งนะคะ ไหนลองชิมให้ดูซิคะพี่หลอดคะ
ไหนหน้าตาดูหน้าตา
ร้อนนะคุณจู
เอาทำท่าอร่อยดิ
เฮ้ย ไม่เป่าเลยเหรอ
อืม
จริงเหรอ
ไปเลยหม้อข้าวอยู่ที่บ้าน
อืม
จริงป่ะ
ตั้งโต๊ะได้
เหมือนน้ำนมเลยอะ
เอาเฮ้ยขนมจีนมาทำขนมจีน
เดี๋ยว
เกีย
เข้า
แดง
เลย
ไม่ได้เลย
อ่ะ เอาอีกคำหนึ่ง
ยังเข้าไม่ได้เลย
อ๋อจะเอาแข็งเหรอ เพราะว่าหนูทำไม่เป็นนะนะ
พี่หลอดยกเป็นลังเลย
มาอยู่ของป่านะคะ
อือหือ
หา หา หา
เออเอาขาวๆออก
หา หาผึ้งกินค่ะ
อืม
เป็นคนชั้นสูงค่ะ กินบนยอดไม้ค่ะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากนะคะ อันนี้ต้องกินกับอะไรคะ ถึงจะลื่นคอค่ะ
น้ำหวาน น้ำหวานของผึ้ง
อ๋อน้ำหวาน เหรอคะ
แต่ตอนนี้น้ำหวานยังไม่มา
อ้าวไม่ได้กินกับไฮเนเก้นเหรอคะ
เก้นต้องมันเนื้อไหมคะ
อืม
ไฮเนเก้นต้องมันเนื้อ
ก็ดีนะ
อืม มันก็จะดีนะ
นึกว่าต้องเป็น